สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับ เก่ามาเชียร์นำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับผม คลิปนี้ก็จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ตามต่อแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับพี่น้องเนาะ แนวทาง ลาวพัฒนาครับ ของปู่ห้าเจ็ดแปดเด้อครับพี่น้องลาวพัฒนาปู่ห้าเจ็ดแปด เอาคลิปนี้เก่ามาเชียร์นำเชียร์พารวยมานำเสนอเอาเด้อครับพี่น้องครับผมกับปู่ส่งให้ต่องวดตั้งเมื่อวานนะครับผม อยากเล่าวก็เลยเอออยากไทยก็เลยบ่ได้อ่าลงคลิปครับพี่น้องเนาะครับผมอัดเลขไทย นำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี ก็เลย บ่ทันได้อัดลาวครับผมก็เลยมาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เสาร์นี้เด้อครับผมกับแนวทาง ลาวพัฒนา ของปู่ห้าเจ็ดแปดครับพี่น้อง ครับ หมวดว่างหันกับเต็มเต็มครับพี่น้องครับผมกับเพิ่นให้วิ่งสี่กับห้า แล้วก็ จับคู่ห้าห้านะครับพี่น้องครับจับคู่ให้ห้าห้าครับพี่น้องครับผม ครับก็ถือว่า เขาเต็มเต็มครับพี่น้องเนาะ เลขใหญ่ปูไปเขาเลขขันน้ำมนต์เด้อครับผมเลขขันน้ำมนต์ครับ เลขขันน้ำมนต์จะมีเลขอยู่ประมาณหกตัวครับผม ครับ ก็ไปเขาที่เก้าศูนย์ครับพี่น้องเนาะครับ เอาคลิปนี้เป็นลาวพัฒนาครับผม กลับมาตามกันต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผม ปู่ห้าเจ็ดแปดครับผมสิบเจ็ดพฤศจิกายนก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนากับปู่ห้าเจ็ดแปด นำเชียร์พารวยกับขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ นำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับ นำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟัง ลาวพัฒนาปู่ห้าเจ็ดแปดกันเลยครับ โอ้ลมแห้งครับพี่น้องเนาะ ปลาย่างครับ ครับพี่น้องครับผมครับนี่คืองวดที่ผ่านมาครับพี่น้องวิ่งลูดสี่กับห้า สี่หางครับพี่น้องเนาะหาหาเลยครับผม ปูหาเจ็ดแปด เอา งวดวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเด้อครับพี่น้องปูหาเจ็ดแปด ได้มากก็เป็นเลข วิ่งลูดครับพี่น้องเนาะปูให้มา เจ็ดกับแปดเด้อครับผมเจ็ดกับแปด สองตัวบนล่างครับผม ปูห้าเจ็ดแปดให้จับให้ก็มีเจ็ดแปดเจ็ดเก้า แปดแปดครับผม แปดเก้าแปดศูนย์ และก็ สองสองหกหกครับพี่น้องเนาะ อันนี้คือกันเบิ่นครับผมศูนย์ศูนย์สองสองหกหก เจ็ดกับแปดเด้อครับพี่น้องเจ็ดกับแปดกอดข้อกันมาเลยแล้วก็มีเจ็ดเก้า แล้วก็มีเบิ่นแปดแปดแล้วก็แปดเก้าครับผมครับ ส่วนเบิ่นอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นศูนย์ศูนย์สองสองหกหกครับ เด็กปูว่าหลายหางครับผมครับก็ติดไว้ เบิ้งตัวเด่นตัวชนเทียบเบิ้งหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์เอาครับพี่น้องเนาะ ครับ ตัววิ่ง ของ ของปูครับผม ผู้ว่าเลขวิ่งนี่เข้าสู่งวดเด้อครับพี่น้องเลขวิ่งนี่ต้องมีให้เห็นทุกงวดไม่บนก็ล่างครับ เอาแคปหน้าจอไว้ครับผม แคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้องร่มแห้งเนี่ยจักหน่อยครับ เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาของ ปู่ห้าเจ็ดแปดครับผม เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้องเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่ง ครับสู่กันต่อครับพี่น้องเนาะ ครับหลังจากรัฐบาลไทยออกไป ลาวพัฒนาก็มาตามกันต่อให้พี่น้องซี่ ระวังเลขไทยจะมาลาวต่อเด้อครับผมหรือว่า จังใดก็ว่ากันไปครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขก็มี สิทธิ์ที่จะมาคือกันครับผมขนาดลาวพัฒนาออกวัน ที่สิบห้าครับผมหนึ่งสี่ เลขไทยก็ออกหนึ่งสี่ครับผมวันที่สิบหกที่ผ่านมาครับ กับบ่แน่เด้อครับพี่น้อง ครับ เอานี่ก็เป็นบรรยากาศโอ้สุดยอดเลยครับผมปลาย่าง ลมกัดมาแห้ง ถ้าเข้าไปในกล่องก็ขอโทษขออภัยพี่น้องซี่ในเด้อครับผมครับ ช่วงนี้ ลมแห้งดีครับผม ลมหนาว ไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งเด้อครับพี่น้องไปรับชมกันอีกครั้งหนึ่งครับเบิ่งชัดๆอีกครั้งหนึ่งลาวพัฒนาของ ปู่ห้าเจ็ดแปดครับผม เอาครับพี่น้องครับผมเบิ่งกันชัดๆอีกครั้งหนึ่ง ลาวพัฒนาปู่ห้าเจ็ดแปดวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนหกสิบหกครับ วิ่งลูดบนล่างเจ็ดกับแปดครับผมเจ็ดกับแปด สองตัวบนล่าง เจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดแปด แปดเก้า ศูนย์ศูนย์สองสองหกหก กลับด้วยครับผมกลับด้วย ทุกตัวมีสิทธิ์ออกครับพี่น้องเนาะปูกับบริเน้นให้แต่ว่าถ้าติดเลขวิ่งก็จะมี เจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดแปดแปดเก้านี่แหละครับพี่น้องครับ เอาพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางครับพี่น้องเนาะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับผม ครับ นี่แหละครับผม ระวังเบิ่นพร้อมครับพี่น้องเนาะระวังเพิ่นนำ สำหรับเลขปู่ปริศนาครับพี่น้องเนาะเลขปู่ปริศนาครับผม งวดวันที่สิบห้าเพิ่นก็ให้หนึ่งสี่เด้อครับผมปู่ปริศนาครับ เดี๋ยวจังใดเก่ามาเชียร์จะมานำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับ เดี๋ยวจะ โทรไปหาปู่อยู่ครับผมครับเลขไทยเพิ่นกับเขาครับพี่น้องเนาะครับเพิ่นกับบ่ได้ปล่อยคลิปประมาณ งวดสองงวดครับผม เลขเพิ่นก็ กลับมาแล้วเด้อครับผมกลับมาเขาแล้ว แต่ว่าจะเป็นเลข วันต่อวันครับพี่น้องเนาะครับถึงว่าเลขลาวออกมื้อนี้ปู่ก็สินิมิตได้มื้อของมื้อนี้ครับพี่น้องเนาะครับผม ถ้าเป็นเลขง่ายก็อาจจะต้องไปรอวันที่ หนึ่งก็ได้เด้อครับผมเดี๋ยวจังไดจะไป คุยกับปู่อีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะครับว่าปู่จะ อันนิมิตนิ่งบ่หรือว่า เป็นวันต่อวันครับผมหรือว่าจะนิมิต ทีเดียวเลยครับพี่น้อง เอา ถ่ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผม ครับที่เขามารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนากับ นำเชียร์พารวยกะขอให้ ได้โชคได้ลาภไปนำกันครับพี่น้องเนาะในงวดวันที่ สิบเจ็ดพฤศจิกายนหกสิบหกครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ สุดยอดดีๆครับผมพี่น้องปลาย่าง เอาครับพี่น้องครับผม ปิดท้ายคลิปอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะ ปู่ห้าเจ็ดแปดครับ เจ็ดกับแปดเด้อครับพี่น้องงวดนี้เจ็ดกับแปด แต่ว่าปู่ก็บ่ได้เบิ่นเจ็ดเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะปู่เบิ่นแต่แปดแปดครับผม ครับ จับคู่ก็จะมีเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดแปดแปดเก้า ศูนย์ศูนย์สองสองหกหกนี่แหละครับพี่น้องครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับผม พี่น้องมักจะเล่นตรงหรือว่าจะกลับกะพิจารณาเอาครับผม ครับปู่กะ บ่ได้เน้นให้ครับพี่น้องเนาะครับบ่ได้เน้นพิเศษให้ ครับ เจ็ดกับแปดครับผม แคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับ